สีนี้เราชอบไม้บรรทัดจิ๋วคือ amazing ชอบจนแทบจะแบบเป็นลมไปเลยไอ้อาเซเซค่ะชมพบ PingPing ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว ViViCat ของค่าย POP MART นะคะทุกคน มาแกะกล่องแรกเลยค่ะ มาเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันมี แบบ9แบบ นี่อย่างนี้หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ ตัวแรกนะคะก็จะมี เป็นน้องแบบเล่นไอซ์สกีอยู่อะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแบบฟุตบอล อันนี้สกีนะคะ อันนี้ปั่นจักรยาน นี่เป็นยาม เป็นยาม อันนี้เป็น watermelon อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นแบบจรวดพุ่งขึ้นไปบนฟ้า อันนี้เป็นเบสบอล อันนี้เป็น เหมือนคนก่อสร้างอะคนก่อสร้าง มีทั้งหมด9กล่องนะคะ มีตัว rare 1ตัว ปึ๊บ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 อุ้ยนี่ เห็นแล้วเราได้ ของอเมริกาฟุตบอลนะคะ What
Wow.
<laughs> ตลกเนาะ อ้าวบอกน้องเป็นสีแดงนะ คือน้องแมวเล่นอเมริกันฟุตบอลนะคะน้องเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก แต่ว่าสิ่งที่ประหลาดใจก็คือ What is it แล้วก็ที่คือ ดูดิน้องแบบงอมากเลยอะแบบแอ่นหลังมากนี่ค่ะน้องอเมริกันฟุตบอล น้องจะนอนอย่างเงี้ย เฟี้ยวฟราวมาตัวต่อไปนะคะ มาเดากันก่อนเลย Watermelon Watermelon
Wow.
Watermelon เฮ้ยทุกคนสีนี้เราชอบมากอะ ชอบจนแทบจะแบบเป็นลมไปเลย มาเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าน้องนี้กัน ถ้าใครเป็นทาสแมวต้องซื้ออันนี้แน่นอนแหละทุกคน มันน่ารักมาก
Okay. Yeah.
นะครับเฟี้ยวฟ้าว
Wow.
น้องจะนั่งไว้อย่างนี้อ้อ ตาตาตา นี่คือตัวที่เราอยากได้นะคะ น้องเงี้ยนน้องเงี้ยน เราชอบตัวนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เดี๋ยวทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะชอบเอง เนี่ยทุกคนเราชอบเพราะน้องเป็นสีพาสเทลมากนะทุกคน ชอบน้องมากดูสีน้องสวยมากคือแบบทุกคนเห็นไหมสีมันเป็นสีพาสเทลอะสวยแล้วน้องเงี้ยนได้จริงเลยนะทุกคน น้องๆหลบก่อน เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนอย่างนี้เลย น้องเงี้ยนเป็น น้องตัวนี้อยู่ตรงกลางนะกันน้องที่เราอยากได้อะน้องเงี้ยนน้องเงี้ยน มาต่อไปนะคะ อุ้ยมีสิ่งบางอย่างตกออกมาแต่เราขอปิดตาก่อน ไหนนี่ มาก่อน นี่นะ วัดโอ้น้องเป็นน้องยามนะคะ น้องเป็นแบบเหมือนคนก่อสร้างอะเนาะ ตืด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 ผมเป็นแมวข้างถนนครับ แต่ผมเป็นคนเฝ้ายาม นี่แล้วกัน กล่องที่แสนจะโปรดปรานใจของเรา มาดูกันว่าตรงนี้จะเป็นตัวแรกหรือเปล่าน้อง Amazing ตัวนี้น้องชื่อเจสสกีนะคะตัวที่แล้วน้องชื่อจุดๆๆนะคะ Amazing มากเลยน้องคนนี้ Amazing สุดๆบอกเลยทุกคนน้องไม่ใช่น้องแมวธรรมดา น้องแมวถือเจตสกีใช่ไหมอย่างนี้เบ้งเบ้งเบ้ง อ่านว่าอะไรอะทุกคน
ViviCat.
ViviCat น่ารักสุดๆไปเลยสีตลอดไป เหลืออีก สี่กล่องสุดท้าย จ้าจ้า โอ้ ยินยิน น้องคนนี้เขาคือ so cute น้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องน่ารักมากแล้วน้องแบบอย่างนี้จริงงั้น ที่อยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะขอโทษทีนะจ๊ะ ดูดูดูอีกสามกล่องสุดท้าย ตัวแรกตัว limited ตัว limited น้องได้เป็นคนเฝ้ายามนะคะ ไม้บรรทัดจิ๋วคือแบบน้องรายละเอียดดีมาก แล้วต่อไปนะคะน้องก็ต้องมีหมวกนะคะหมวกหมวกหมวก ต่อไปน้องมีค้อนน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ค้อนค้อนค้อนคือน้องง่ายยักษ์มาก น้องคือเลื่อยกับบางสิ่งบางอย่างน่าเป็นไขควงแหละทุกคน เราก็ต้องใส่เข้าไปในนี่ของน้อง Amazing ทุกคน น้องไปอย่างเงี้ยน้องไปอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าน้องใส่อุปกรณ์ไว้ข้างหลังได้โอ้โห Amazing สองกล่องสุดท้าย Limited Edition ไม่ได้ Limited Edition เอ้ยเอ้ย คือหมวกน้องหนักมากเลยอันเนี้ย น่ารักคุกคิกมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวมาก ตัวสุดท้าย คนหวังว่ามันจะเป็น limited ทุกคนเชียร์ด้วยนะคะ <gasps> ยี Limited Edition เทส in อ้าว ฮะแป๊บนึงนะ Wait a minute ไม่ได้ limited edition ค่ะทำไมนุ้ยไม่ได้ limited ฮะนุ้ย อ๋อทำไมต้องได้น้องตัวนี้ด้วย คนก็ได้ตัวนี้นะคะ คนก็จบประกันไปแล้วนะคะ สามารถสั่งซื้อที่ AKB Toy Store นะคะทุกคน นะคะสะพานเหล็กเย็นกดไลค์ subscribe นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์